สวัสดีครับผม พามาเบิงบรรยากาศที่ น่ากลัวนะผมน่าหวาดเสียว ฝนตกครับผมติดต่อกันหลายมือ ฟ้าปิด ผลที่ตามมาก็คือปลานอกน้ำนะครับผม ปลานอกน้ำ อ่าน้ำบ่มีออกซิเจนนะครับ แล้วก็ฝนที่ตกลงมาก็ เป็นกรดนะครับผมมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผมน้ำฝน ตอนนี้ก็ สังเกตเบิ่งอาการปลานะครับเริ่มขึ้นมาหายใจเหนือผิวน้ำ แล้วก็มีบางตัวที่ แก้ไขบ่ทันนะครับก็นอกน้ำตายแล้วก็มีบางส่วน นี่ก็เป็นปลาตะเพียนบางส่วนนะครับผมที่ตายไป บางตัวที่แก้ไขทันก็ ง่ายเอาไปปล่อยอีกบ่อหนึ่งนะครับ สังเกตเบิ่งปลาขึ้นมาหายใจเหนือผิวน้ำครับ ตอนนี้ก็กำลัง ให้แฟนไปเอาเกลือนะผมเกลือกับปูนขาวเขามา ก็จะมาหว่าน สำหรับปูนขาวนี่ก็ที่ซอยปรับสภาพน้ำนะครับผมให้เป็นกลางนะครับ อย่าลืมนะผมน้ำฝนจะตกลงมานี่ จะบ่มีออกซิเจนนะผมแล้วก็น้ำฝนนี่จะมีฤทธิ์เป็นกรดน้ำนะครับ แล้วก็จะหว่านเกลือลงไปน้ำนะครับเพื่อ ลดความเครียดให้กับตัวปลานะครับ เดี๋ยวนี้สิมาหว่าน เกลือก่อนนะครับ เกลือนี่ซอยลดความเครียดด้วยครับผม สิว่าลงจักสองกระสอบนะครับก่อนเริ่มต้น อันนี้ ผมจะใส่เป็นเกลือแกงบ้านห้องธรรมดาปกตินะครับ ถ้าสิให้เดียน ไปใส่เกลือที่เป็นเม็ดใหญ่ๆนะครับผมเป็นเกลือทะเลนะครับ อันนี้เกลือ บ้านเฮาธรรมดานะผมเป็นเกลือแกง กับบ้านไหนคือกันครับผม เมื่อกี้นะครับผมจะเห็นย่างไปแล้วเอาเกลือใส่ครับโกบักพร้าวนำนะครับผม มันจะมีโกบักพร้าวที่ปลูกไว้ขอบบ่อบางบ่อเอ่อบางต้นนะครับ มันจะเหลืองเลยเอาเกลือใส่น้ำ เกลือนี่ที่ซอยให้ต้น มะพร้าวนะครับผมสามารถดูดซับแร่ธาตุอาหารได้ดีขึ้นนะครับ บางต้นเท่าไหน้ำไหน้ำให้ปุ๋ยไปแล้วต้นมะพร้าวก็ยังเหลืองคือเก่านะครับผม อันนี้เป็นปูนขาวนะครับ ปูนขาวกับสีบานเพื่อสิปรับสภาพน้ำ เดี๋ยวผมจะไปวางเลยนะผมมัน ฝนตกลิ้นปล่อยๆอยู่คือสิบ่ไงปานใด ถ้าให้ดีนี่ก็ละลายน้ำครับผมละลายน้ำแล้วก็สาดลงบ่อปลาเลย อันนี้ก็บ่มีผลกระทบกับตัวปลานะครับผมบ่ต้องห่วง เราสามารถ ที่ละลายน้ำแล้วก็หว่านหรือว่าจะหว่านเลยก็ได้นะครับ